สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาไทยอันวิธีปั่นหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ อันนี้อันนี้เฮ็ดจักลำก็ยายนี่อันนี้
ห้าสิบเจ็ดลำ
ห้าสิบเจ็ดลำเฮ็ดจักขีน
อัน
ห้าสิบเจ็ดลำ
ห้าสิบเจ็ดลำปะเฮาสองปีที่เฮาบ่ทันได้หดเฮาเริ่มคนใหม่
ถ้าเราต้องเฮ็ดสามสิบสองแล้ว
สามสิบสองนี่เนาะเฮาจะถามผู้ผู้พุ่นแล้วหัวหน้าพุ่นแล้วเนาะ
สามเออ เออ ห้าห้า
เอาตาเหิงตาเอาย้ายมาจนมาปานนี้
ห้า ห้าสิบเจ็ดลำเอาสามสิบสองขีนมันสิได้สองตรง เฮ็ดมีนกบ่
มีนกนกยุงนกนกอันนั้นไหมนกอัน นกยุงหางสนไหม
นกโอ้นก
งามอยู่ดิโตอยู่หันไทย
โอ้นกยูงหางสนหางแหลมแหลม
หางสน หางแหลมๆเป็นสนน่ะนะ
อ่าอ่า
งามอยู่ แต่ว่ามันไหนไม่เห็นนะแม่นจังได
น้องไข่มุกอย่าไปกวนยายนะคะน้องไข่มุก
นกยุงหางสนโดนดูดิเนาะท่านนี่มีผู้สั่งเนาะตรงนี้เนาะ
อันนี้เฮ็ด อันนี้เฮ็ดมีอันแบบขินธรรมดาพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
อืมอืม สู้สู้พี่น้องเอ้ยฮอดปานนี้ก็สู้คือเก่าคนมักสู้
อ่า ก็สิแบบนี้ล่ะพี่น้องห่างคนเพิ่นก็เอาอันโฮงปั่นเพิ่นก็เฮ็ดแบบเหล็กเอาเหล็กเฮ็ดพี่น้อง ห่างคนก็เอาไม้ยายละของยายรัดก็เป็นไม้ห่างคนก็เอาเหล็ก
ไม่แล้วมันบ่ดังเฮ็ดยามคืนอันนี้มันดัง
อืม แต่ว่าคันเฮ็ดเหล็กมันดังเราก็เอาผ้ารองเอาตัวยายเราเอาหนังมารองเอา
แต่ว่าอันนั้นดีอยู่อันถุง
เราเอาเราเอายางมารองหม้องนี้จั่งค่อยเอาลงนี่
เออกับถุงมือแม่นอยู่บ่ได้ห้องอีหลีล่ะ
เอาแนวมารองมันก็เซาดัง เอาผ้ามารองจึ๊บแล้วเราเอานี่ยกขึ้นจั่งซี้เราเอานี่ยกขึ้นเนี่ยมันสิเป็นโฮงซี้พี่น้องเราก็เอา
โอ้เต็มเอาเอาผ้าห้อง
เอาเอาอันนั้นแหมอิหยังเกาะ
ยางยางยางในรถ
เออเอายางเออเอายางในรถมารองแล้วเราค่อยเอาลง
แม่นแม่น ดังท่าน
มันค่อยบ่ดัง
โอ้ยกระตอบหัวแต่แล้วไหมยังว่าเฝ้าเฮ็ดเวียกบ่มีเบิดงานทำแล้วเด้
เฮ็ดเฮ็ดเราเฮ็ด เราเฮ็ดแล้วรอบหนึ่งแล้วเราก็เอาขีนมาใส่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอาขีนใส่แล้วเราก็มันอยู่ข้างหัวพี่น้องเราก็จั่งค่อยไปอั่นปิ้นใส่ทางหลังเออปิ้นใส่ทางตีนเราก็จะนับหนึ่งไปแล้วพี่น้องมัน
อืม
สองแล้วเราก็ยับ
สองเฮาก็เปลี่ยน
หนึ่งสองเราก็ยับไปเรื่อยจั่งซี้ล่ะพี่น้อง มีเขาเอิ้นว่ามีสี่สอดพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆจนกว่าเราสิพอว่าเรายามใดเราสิเอาจักตรงจักขีนเราก็ว่าไปแหละพี่น้อง มันก็แล้วแต่มีแล้วแต่ลายพี่น้องเฮ็ดบ่เท่ากัน คันมีหลายลำเราก็เอาน้อยขีนคันมีน้อยลำเราก็เอาหลายขีนไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง
หลายลำจังว่าได้คนหน่อยสิเนาะวะ
ปั่นให้เบิ่ง อ่า
<laughs> มัดมันก็บ่หลายดอกมันเป็นมีจัง
มื้อนี้ยายรัตมามีก็เข้าบ้านพี่น้องเข้าบ้านหาเลาะบ้านคือเก่าล่ะพี่น้องหาเบิ่งหมู่มัดหมี่ปั่นหมี่ไปเรื่อยๆล่ะ
เบิ่งได้
อ่าก็สมาชิกกลุ่มเดียวกันล่ะพี่น้องอันนี้ก็ได้ให้เพิ่นมัดหมี่ซอยนะอือ
เอา มัดให้เล่าคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ยสมาชิกกันเดียวกันนั่นล่ะ
อืม
เจยงคนโกสิริโยวันทงก็ได้ มีแต่โกไปหนาเงินสิใส่ก็บ่มีคันบ่มัดมีเอาบาดนี้
<laughs> อ่า
มันก็เบิดแล้วยังก็เบิดแล้วนั่น กลับมามัดมีแล้วพี่น้องเอ้ย
ยาม ยามใดว่างเราก็มัดหมี่ไปยามใดบ่ว่างก็ไปเฮ็ดอือ
อืม อาชีพหลักเฮาคือนี่แหละเนาะผู้หญิงเนาะ
อือ ชาวไร่ชาวนา
เจ้าไห้เจ้าหน้าลงทงลงถาปันบ่มัดมีเป็นมันเด้
อันนี้ อ่า อ่า มื้อใดว่างๆแหน่ก็มัดหมี่
ชีวิตบ้านเฮาเป็นสิล่ะมันก็ดีสำหรับเฮาเนาะ
อ่า
มันมีงานอยู่ตลอด ขอให้ขยัน
เฮียนเพิ่นก็อยู่ตรงข้ามกันข้ามกันกับเฮียนยายรัตล่ะพี่น้อง ยายรัตเข้าบ้านอู้พี่น้องเฮียนยายรัตอยู่อยู่คนละฟากทางพุ่นเฮียนยายรัตพี่น้อง เห็นแต่อัน หุ่นเฮียนยายรัตพี่น้อง
แล้วเบิ่งยูทูบ ย้อนหลังเพิ่นสิจักว่าเฮาเป็นผู้ใดอยู่ดอกของเจ้าของ
เออ อยู่อัน อัน
ตัวแสดงอยู่นี่ล่ะบับบับแบมแบม
หุ่นเฮียนยายรัตหลังคาขาวๆพี่น้องบ้านสองชั้น อัน
เอาเขามาบ้านนี่
บ่อยู่บ้านเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เป็นคนสองบ้านพี่น้อง อยู่บ้านหน้าอยู่บ้านนอกอยู่บ้านหน้าอันนี้บ้านในอันนี้บ้านในแต่ว่าส่วนมากไปนอนอยู่บ้านนอกพี่น้อง <laughs> อยู่บ้านหน้า อ่า ก็เข้าบ้านมาหาเล่นน้ำหมู่เลาะบ้านเลาะเมี่ยงไปจังซี่ซุมื้อล่ะพี่น้องยายรัตมัดหมี่ เป็นเพิ่นมัดอันปั่นหมี่กับถ่ายวิธีปั่นหมี่สู่พี่น้องเบิ่งไปจังซั่นล่ะพี่น้อง ยายรัตมัดหมี่เนาะเดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ไก่ทายเบิ่งซำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิ หาทายแนวใหม่ให้เบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ
มันก็นวลหนึ่งขอพองว่าส่งตอนคนมาให้